เรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงานจากพื้นที่ของกรุงเทพปริมณฑลออกสู่ต่างจังหวัดแม้ว่าอาจจะมีข้อมูลออกมาบ้างแล้วว่าจะมีมาตรการในการช่วยเหลือแรงงานเป็นเหมือนแรงจูงใจเพื่อป้องกันไม่ให้แรงงานเหล่านี้เนี่ยออกนอกพื้นที่แต่ว่าในรายละเอียดจะเป็นอย่างไรจะช่วยเหลือเยียวยาก็ได้ตรงจุดมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับกับท่านโฆษกกระทรวงแรงงานคุณเทียนรัตน์นวมวัฒน์นะครับสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าหลายคนกังวลใจฮะตั้งแต่วันศุกร์ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยประชุมกันช่วงบ่ายๆแล้วก็มาแถลงข่าวประมาณห้าโมงเย็นแล้วบอกว่าจะมีผลบังคับใช้น่าจะวันจันทร์
ค่ะ
ก็เลยทำให้หลายคนกังวลว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยกลุ่มก้อนของแรงงานเนี่ยเขาจะมีการเคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่มันจะยิ่งทำให้การระบาดนั้นกระจายไปในจุดต่างๆหรือเปล่าอย่างกระทรวงแรงงานเองจะจะมีแรงจูงใจอะไรเพื่อไม่ให้แรงงานเหล่านี้ที่เดิมเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนงานที่รับค่าจ้างรายวันอาจจะเป็นแรงงานในแคมป์คนงานก่อสร้างเนี่ยออกนอกพื้นที่
ค่ะ ก็คิดตรงกันนะคะ
ครับ
พอวันนั้นพอวันศุกร์นะประมาณห้าโมงกว่านะคะที่ท่านนายกแถลงปุ๊บเนี่ย
ครับ
วันเสาร์ท่านรัฐมนตรีก็เรียกประชุมเลยนะคะ
ครับ
ผู้บริหารของกระทรวงแรงงานไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดกระทรวง เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมอธิบดีกรมการจัดหางาน
ครับ
ก็ประชุมหามาตรการที่เรื่องของการช่วยเหลือซึ่งจริงๆเรามีอยู่แล้วนะคะมาตรการในการช่วยเหลือเนี่ยมีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทำอย่างไรจะให้อะไรนะเข้ากับบริบทของคนงานแคมป์ก่อสร้างนะคะ
อืม
สิ่งที่เรามีอยู่ก็คือสิ่งที่จะทำให้ตรึงคนงานอยู่ได้เมื่อปิดแคมป์แล้วเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของค่าจ้าง
อ่าเพราะคนนี้เหล่านี้ปกติเขารับเงินรายวันถ้าเขาให้เขาหยุดงานเขาก็จะขาดรายได้
เครื่องรายได้อ่า เขาก็ขาดรายได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสิ่งชดเชยเขาเหล่านี้
ครับ
อ่าก็คงจะเป็นการที่จะสามารถตรึงเขาไว้ได้
อืม
สองในเรื่องของค่ากินอยู่รายวันอาหารรายวันสามมื้อ
ครับ
อ่าต้องมีดูแลเขา
ครับ
นะคะสามแล้วจะเปิดดำเนินการได้เมื่อไหร่
อ่าอันนี้ก็สำคัญ
อ่าใช่ไหมอันนี้ก็สำคัญนะคะต้องมีความหวังให้เขานะคะ
ครับ ครับ
มีการตรวจให้เขาไหมฉันเป็นหรือเปล่า
ครับ
มีการฉีดวัคซีนให้เขาไหม
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เมื่อวันเสาร์ท่านรัฐมนตรีเรียกประชุมแล้วก็คุยกัน
ครับ
นะคะอย่างเรื่องของมาตรการการเยียวยาของประกันสังคมเนี่ยในกรณีที่สถานประกอบการถูกรัฐสั่งปิดแล้วก็จะจ่าย
ครับ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพดานไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคนนะคะเดิมทีเนี่ยของประกันสังคมเนี่ยเราจ่ายรายเดือน
ครับ อ่า
อ่าทีนี้โดยบริบทของ
ครับถ้าเป็น
ผู้ใช้แรงงานในแคมป์คนงานเนี่ย
แรงงานเหล่านี้ส่วนมากจะรับค่าจ้างรายวันอ่า
รายวันอ่ารายวันเราก็มาคิดเอ๊ะถ้าเราจ่ายรายวันได้ไหมอันนี้สิ่งที่เราคิดนะคะแล้ว
ครับ
ค่าอาหารสามมื้อล่ะเขาจะอยู่กันอย่างไรเอ๊ะเราจะขอความร่วมมือจากนายจ้างได้หรือไม่
ครับ ครับ
อันนี้สิ่งที่เราคิดเมื่อวันเสาร์
ครับมีเงินมีอาหารเลี้ยงปากท้องในระหว่างที่ต้องกักตัวพูดง่าย
อ่าค่ะค่ะ อ่า เรามีการเข้าไปตรวจเขาไหม
ๆครับ
สร้างความมั่นใจเรามีวัคซีนให้เขาไหมสิ่งที่เราคิดกันเมื่อวันเสาร์
ครับ ครับ
จึงเป็นที่มาของวันอาทิตย์นะคะก็เราก็เชิญสมาคมก่อสร้าง
ครับ ครับ
อ่าเข้ามานะคะวันนั้นเมื่อเมื่อวานนี้เองอะค่ะก็เข้ามาประมาณ สามสิบสอง เจ้าด้วยกันนะคะเจ้าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ อืม
ก็เข้ามาประชุมกันคือทางสมาคมเองเนี่ยเขาก็หวั่นใจ
ครับ
ไม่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 แน่ใจว่าเอ๊ะไม่ชัดเจนนะฮะว่าเอ๊ะภาครัฐจะช่วยเหลือเขาอย่างไรได้บ้าง
ครับ อ่า
พอเมื่อวานประชุมกันเมื่อตอนบ่ายสองเนี่ยก็ได้ตกผลึกนะคะว่าสบายใจขึ้นทั้งสองฝ่ายนะคะสิ่งที่กระทรวงแรงงานคาดหวังไว้สิ่งที่กระทรวงแรงงานจะให้อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ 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 ครับ
ในผู้ประกอบการก็เข้าใจ
อืม
ซักถามกันนะคะสิ่งแรกมาตรการที่จะให้เรื่องของการจ่ายค่าจ้าง
ครับ เรามีรูปแบบการจ่ายเงินกันยังไง
คือ ค่ะก็อย่างนี้ค่ะตอนแรกเนี่ยตอนนี้คือสมมุติว่าเ, เรามีนายจ้างมีลูกจ้างอยู่ร้อยคนคุณต้องรีบส่งรายชื่อมาเลย
ครับอันดับแรกนายจ้างส่งรายชื่อ
ตรึงไว้ ส่งรายชื่อให้ประกันสังคม
ลูกจ้างที่อยู่ในมือทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ที่ส่งไปที่สำนักงานประกันสังคม
ใช่ค่ะ
ในพื้นที่นั้นๆครับ
แล้วจะมีการเช็คชื่อเริ่มแต่วันนี้เลยนะคะเช็คชื่อโดยก็จะคู่กันนะคะ
ครับ
คือตัวของผู้ประกอบการด้วยนะคะตัวแทนของนายจ้างและก็ตัวแทนของกระทรวงแรงงาน
ครับ ครับ อืม
เราระดมสรรพกำลังของทั้งกระทรวงเลยนะคะเป็นพันคนนะคะที่ลงพื้นที่
ครับ อืม
เพราะอย่างในกรุงเทพเนี่ยฮะตอนนี้มีทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบห้าแห่ง
ห้าร้อยกว่าแคมป์
แคมป์ ห้าร้อยกว่าแคมป์นะคะ
ครับ
คนงานก็ แปดหมื่น กว่าคนนะคะ
อืม
แล้วก็ในปริมณฑลอีกอีกหกจังหวัดนะคะที่ที่อีกห้าจังหวัดนะคะรวมทั้งกรุงเทพเป็นหกจังหวัด
ครับ ครับ
เบ็ดเสร็จก็แสนกว่าคนนะคะ
ตัวเลขคนแสนกว่าคน
แสนกว่าคนค่ะ
ซึ่งก็มีทั้งคนไทยทั้งต่างด้าว
ใช่ค่ะมีทั้งคนไทยและก็ต่างด้าว
อ่า ครับ
ทีนี้พอเอ่อได้ตัวเลขแล้วนะคะเช็คชื่อรายวัน
ครับ
เหมือนเรานักเรียนเช็คชื่อกันเลยนะคะมาครับไม่มาค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ ก็เป็นหน้าที่ของนายจ้างที่เขาไปเช็คชื่อ โดยเราเข้าไปดูแลอีกทีหนึ่ง
กับเรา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 ต้องดูด้วย
อ๋อ
เราต้องดูด้วยนะคะหลังจากนั้นห้าวันจ่ายเงินทีหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
ประกันสังคมจะเข้าไปจ่ายเงิน
หมายความว่าถ้าเกิดเขาอยู่ในแคมป์ อยู่ในสถานที่พักของเขาไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน ค่ะ ค่ะ
ตอนเช้าตอนเย็นเราอาจจะดูว่าอยู่ไม่อยู่จริง ทุกวันไม่ได้อยู่แค่ ไม่ได้ดูแค่วันแรกหรือว่าครบห้าวันมาดูอีกทีไม่ใช่เราจะดูทุกวัน
ไม่ใช่ค่ะเช็ครายวัน
อืม
เหมือนเช็คชื่อเข้าเรียนเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่าก็พอครบห้าวันก็กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมก็เข้าไปจ่ายเงินให้หนึ่งครั้ง
อืม
อ่านะคะ
ครับ
เสร็จแล้วพอจ่ายเงินเสร็จปุ๊บอาหารการกินทำอย่างไรเมื่อวานเท่าที่คุยกันเนี่ยนะคะก็ขอความร่วมมือจากนายจ้างนะฮะให้ช่วยดูแลเรื่องนี้
ครับ ครับ
โดยส่วนของกระทรวงแรงงานโดยท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์จากผู้ประกอบการเจ้าอื่นๆ
ครับ
ค่ะเออน้องแจ็คทราบไหมคะว่าในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ยเออสถานการณ์โควิดอ่ะไม่ได้ทำให้ล้มหายตายจากไปทั้งหมด
ครับ
ส่งออกนี่ยังดีอยู่
อ่า
นะคะเรื่องของธุรกิจเรื่องยานยนต์นี่ยังใช้ได้อยู่
ครับ
เด็กๆนี่ต้องทำโอทีกันเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะอย่างอินเดียเนี่ยเขาไม่สามารถผลิตได้ออเดอร์เลยมาลงที่เมืองไทยโชคดีไป
หลายประเทศที่สถานการณ์เขารุนแรง ภาคการผลิตเขาชะงักเหมือนกันอุตสาหกรรมก็ไม่สามารถเดินสายการผลิตได้แต่บ้านเราโรงงานเนี่ยก็ยังเร่งผลิตยังส่งออก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ยังเดินได้อยู่
ดูตัวเลขส่งออกเขาบอกว่าบวกน่าจนน่าพอใจพอสมควรสำหรับผู้ประกอบการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เนี่ยปัญหาของพี่ยังมีเลยนะคะว่ามีบางสถานประกอบการขอคนงานเพิ่มห้าร้อยคนยังไม่รู้จะเอาที่ไหนให้เขาเลย เพราะเขาขยายโรงงานอย่างเงี้ยนะคะอ่ะก็มีหลายแห่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะหลายๆท่านเนี่ยนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็ยื่นความจำนงมา
ครับ
มีข้าวสารอาหารแห้งประมาณนั้นนะไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ข้าวสารปลากระป๋อง
อืม
ก็ยินดีจะร่วมด้วยช่วยกันกับผู้ประกอบการสมาคม
ครับ
เราก็จะส่งผ่านสมาคม
ครับ
โดยหลักๆแล้วนายจ้างช่วยตัวเองก่อนแล้วเราก็จะช่วยเสริมอันนี้สิ่งที่เขาจะได้อยู่ได้ไงคะ
ครับ อา ครับ
ลูกจ้างเขาได้อยู่ได้ หลังจากนั้นทำอะไรต่อหลังจากนั้นเราจะเข้าไปตรวจให้จะเร่งดำเนินการเราร่วมกับเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมกับทางคณะกรรมการควบคุมโรคของกทมแล้ว
ครับ ครับ
นะกระทรวงแรงงานเราจะร่วมกันเข้าไปตรวจเชิงรุกให้ในแคมป์
ครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะปิดแล้วก็ปิดให้เขาอยู่เฉยๆ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
แต่จะมีการเข้าไปตรวจเชิงรุก
ตรวจ ค่ะพอตรวจแล้วเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ครับ
คำตอบสุดท้ายเลยที่สำคัญที่สุดคือการฉีดวัคซีน
อืม
นะคะเราก็จะขอเรื่องของโควต้าของมสามสามฉีดวัคซีนให้เนี่ยนะคะ
ครับ ก็เป็นโควตาของสัดส่วนของสำนักงานประกันสังคมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะของเรามีอยู่แล้วก็
ครับ
ขอโควต้าเพิ่มกรณีพิเศษที่จะมา
ครับ
ฉีดให้กับคนงานเหล่านี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับใครให้ตัวเขาเองด้วย
อืม ครับ อืม ครับ
ให้กับรอบข้างให้กับสังคม
อืม
คือเมื่อวานฟังผู้ประกอบการพูดก็น่าสงสารนะเขาบอกว่าสองครั้งที่ผ่านมาเขารอดมาโดยตลอด
ครับ ครับ
มาตรการเขาเข้มข้นแต่ครั้งนี้เหมือนเขาเป็นจำเลยสังคม
อา ครับ
เราเข้าใจได้ค่ะเพราะว่าโดยวิถีชีวิตของผู้ใช้แรงงานในแคมป์เนี่ยเขาจะอยู่กันแบบรวมๆกัน
ครับ ใช่
นึกออกไหมคะว่ากระติกน้ำใบหนึ่งอ่ะ
ครับ อา
กระป๋องสองอันอ่าใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
ก็คนเขาก็เดินมาตักบ้างอะไรบ้าง
มันก็ทำให้เกิดการแพร่ระบาดได้รวดเร็ว
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ถ้าเรามีวัคซีนให้เขาแล้วเนี่ยนะคะแล้วเราก็มีการประเมินทุกสิบห้าวันไม่ใช่สั่งปิดสามสิบแล้วไม่มองเขาเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
เราก็จะมีการประเมินทุกสิบห้าวัน
ครับ
ถ้าโอเคพร้อมเปิดดำเนินการได้ก็จะขออนุญาต
หมายความว่าถ้าเกิดสถานการณ์ดีขึ้น
ค่ะ
ก่อน สิบห้า วันแรกเราประเมินตัวเลขการติดเชื้อลดลงสถานการณ์ต่างๆ
ค่ะ อ่า คลีละเรียกว่าคลีละอ่า
แคมป์นี้คลีนปลอดภัยไม่มีผู้ติดเชื้อ
ค่ะ เราก็จะทำหนังสือขออนุญาตศบคขอเปิดเขาให้เขาได้เปิดได้ดำเนินการต่อได้
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆในตัวเลขของแคมป์คนงานเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาก็เป็นมสามสามอยู่แล้ว
ครับ
บางส่วนก็เข้าไปฉีดวัคซีนกับพี่มาเรียบกับกระทรวงแรงงานมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
บางส่วนมีนะคะที่ฉีดแล้วเพราะว่าของเราที่เขาให้ลงทะเบียนทางประกันสังคมเนี่ย
ครับ
first come first serve ใครมาก่อนก็ได้ฉีดก่อน
ครับ อา ใครลงชื่อก่อนได้รับการฉีดก่อน
ใช่ค่ะก็ได้รับการดูแลได้รับการฉีดไปไปไปบางส่วนแล้วนะคะแต่ว่าเวลาสั่งปิดก็ต้องปิดทั้งหมดแหละค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คลีนกันอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมาตรการเหล่านี้ที่ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยจัดให้เนี่ยก็เมื่อวานนี้ก็เป็นที่ยอมรับทางผู้ประกอบการก็สบายใจขึ้น
ครับ ครับ
นะคะก็เราก็สัญญากันว่าเราจะจับมือกันผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
ครับ หลายคนบอกว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ที่มีสัญญา contract โดยตรงกับรัฐ หรือว่าเป็นผู้ประกอบการที่ที่เป็นเจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ค่อยห่วงเนื่องจากว่าเราจะมีการดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว ลักษณะของแคมป์ค่อนข้างใหญ่ แต่กรณีที่เป็น subcontract หรือบริษัทย่อยๆที่เขาทำงานกับคนเหล่านี้เนี่ยกระทรวงแรงงานจะเข้าไปดูแลยังไงให้ทั่วถึง
เหมือนกันค่ะเราใช้มาตรฐานเดียวกัน
ครับ
อยากจะนำเรียนนะคะว่าเรื่องของไซต์งานเนี่ยของแคมป์คนงานมันมีสองประเภท
ครับ
เออทางไซต์งานใหญ่ๆเนี่ยบางแห่งเนี่ยสมมติทำงานในกรุงเทพอ่ะ แคมป์อยู่ต่างจังหวัด
อ่า
ว่าบางบางบริษัทเนี่ยแคมป์อยู่ที่นนทบุรี
ครับ
บางบริษัทแคมป์อยู่ที่ปทุมธานี
ครับ
แต่ถ้าไซส์เล็กๆเนี่ยบางที่นะคะบางที่เนี่ยก็คนงานอยู่ในนั้นเลย อันนี้เราต้องดูแลเหมือนกันหมดค่ะ
อืม ครับ
อันดับแรกเลยก็คือเนี่ยเรื่องของการเนี่ยตรึงเขาไว้ก่อน
ครับ
ให้เขาอยู่ตรึงเขาวิธีการที่จะตรึงเขาอยู่ได้คือเขาต้องมีกิน
อืม
เขาต้องมีค่าจ้างบางส่วนนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการ
ครับ
ตรวจเชิงรุกและที่สำคัญที่สุดคือการฉีดวัคซีนค่ะ
ครับ ครับกลุ่มก้อนของแรงงานที่เราดูแลเนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้างกลุ่มคนไทยกลุ่มต่างด้าวกลุ่มคนมีประกันสังคมไม่มีประกันสังคมเรามีมาตรฐานหรือมาตรการในการดูแลยังไงบ้างครับ
โอ้ดูเหมือนกันหมด อ่าค่ะก็เมื่อวานก็มีคำถามอย่างนี้เช่นเดียวกันนะสังคมก็ถามมาว่า
ครับ
คนงานในแคมป์ก่อสร้างเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ประกันตนทั้งหมดมันไม่ใช่นะอ่ามีไหมเราถามในที่ประชุมเลยค่ะ
ครับ อ่า ครับ
เขาก็ยอมรับว่ามีมีต่างด้าวที่ที่ไม่ได้เข้าประกันสังคมก็มี
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยจะมีสองกลุ่มด้วยกันที่
ครับ
ได้รับการดูแลเรื่องของสุขภาพ
ครับ
ก็คือมีประกันสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
อันนี้จะเป็นกลุ่มอาชีพคือ เกษตรประมงแล้วก็คนรับใช้ในบ้านนะคะสั่ง
ครับ อ่าอันนี้จะเป็นประกันสุขภาพ
ประกันสุขภาพ
กับกระทรวงสาธารณสุขซึ่งต้องทำหรือว่าลงทะเบียนก่อนตั้งแต่มีการเข้า
ปีละปีละพันหกร้อยบาทจ่ายให้สาธารณสุขทำทีเดียวสองปีเลย
ครับ
สามพันสอง
อืม
ร้อย เหมือนประกันประกันสุขภาพนะคะเรียกว่าประกันสุขภาพไปนะคะ
ครับซึ่งหลายคนก็สมมติว่าเพิ่งขึ้นทะเบียนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาตอนนี้ถอบัตรชมพูเขาก็ต้องมีการทำประกันสุขภาพควบคู่กันไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือทำประกันสังคมกับเรามาตราสามสิบสามนะคะ
ครับ อืม ครับ
ถามว่ามีไหมเมื่อวานก็บอกว่ามีเอ๊ะแต่จริงๆแล้ว คนที่ทำงานในแคมป์ก่อสร้างเนี่ย
ครับ
จะเป็นแบบนี้ไม่ได้จะต้องเข้าประกันสังคม
อืม ครับ
ก็เขาก็ยอมรับว่าเดี๋ยวเราจะเรียกว่าต้อนเข้ามาให้หมด
เป็นกลุ่มอาชีพที่ต้องอยู่ใน
ในระบบประกันสังคมนะก็เข้าให้หมดซึ่ง
ประกันสังคม อืม
ระเบียบกฎของประกันสังคมก็คือหกเดือนแล้วถึงจะคุ้มครองอะนะคะ
ครับ
ซึ่งในช่วงนี้ถ้าสมมุติว่าเราห่วงเขาเนี่ยก็ขอเมื่อวานคุยกันในที่ประชุมว่า
ครับ
ขอความอนุเคราะห์นายจ้างได้ไหมช่วงนี้ซื้อประกันโควิดได้เขาได้ไหมซึ่งหัวเราไม่กี่ไม่ไม่เท่าไหร่นะไม่กี่ร้อยบาทเนี้ย
อ่า ครับ
ซึ่งนายจ้างก็โอเคนะคะในส่วนนี้เผื่อถ้าเขาปิดติดหรือเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะสามารถดูแลรักษากันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะก็ก็เมื่อวานนี้พูดคุยกันก็เนี่ยค่ะตกผลึกกันได้มาตรการเหล่านี้เกิดขึ้นมาค่ะ
ครับ ครับ ครับซึ่งถ้าเกิดดูในภาพรวมหลายคนมองว่าโควิดกระทบเศรษฐกิจแต่ว่าจริงๆแล้วผู้ประกอบการภาคของการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆยังคงเดินหน้าภาคการผลิตภาคการส่งออกก็ยังคงเดินหน้าเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเหล่านี้ก็ยังพอมีกำลังทรัพย์ที่จะดูแลบุคลากรของตัวเอง
ใช่ค่ะ เขาบอกเลยนะคะนายกสมาคมบอกว่า จี ดีพีของเขาอะ
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ไม่น้อยเลยค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
อ่า
แต่ตอนนี้ช่วงนี้ในเมื่อเอ่อเราพูดกันว่า
ครับ
เจ็บแล้วจบ
ครับเจ็บแล้วต้องจบนะรอบนี้
อ่าเจ็บแล้วต้องจบอ่าเราต้องพยายามกันค่ะ
ครับ อืม
ฟันฝ่ากันให้ผ่านวิกฤตอันนี้ให้ได้ค่ะ
ครับหลายคนก็มองข้ามช็อตไปต่อว่าเอ๊ะในกรณีที่สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นสมมุติว่าหนึ่งเดือนผ่านไปเรากลับมาเดินหน้าภาคการก่อสร้างภาคการผลิตต่างๆกันอีกครั้งเรามีความต้องการแรงงาน มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราจะทำกันยังไง
ค่ะสิ่งนี้แหละค่ะที่สิ่งสำคัญก็มีคนถามนะคะว่าเอ๊ะนายจ้างเขาจะยอมเหรอในเรื่องของจ่ายค่าจ้างย้อนมาเรื่องของค่าจ้างนะคะจะตอบคำถามอันนี้ค่ะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของวิกฤตขาดแคลนแรงงาน
ครับ อืม
เพราะว่าอะไรตอนนี้ต่างด้าวเราไม่ให้นำเข้าเลยเพราะเรากลัวโควิดนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้การที่นายจ้างเขาตอนนี้เกิดสถานการณ์อย่างนี้
ครับ
ในเมื่อถ้าสมมติว่าอีกสมมติอีกสองสัปดาห์นะคะคลีนแล้วของเขาเนี่ยสามารถเปิดดำเนินการถ้าเขาปล่อยนายจ้างปล่อยลูกจ้างไปไม่คิดไม่ไม่รักษาการจ้างเอาไว้เนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
เขาจะเอาคนงานที่ไหน
อืม
อ่าเมื่อวานที่พูดคุยกันนะคะประมาณนี้นะคะ
ครับ
แล้วลูกจ้างที่อยู่กับเขามานานๆเนี่ยบางคนอยู่ต้องหกปีแปดปี
ครับ อืม
นี่เรียกว่ามีฝีมือแล้วนะคะ
ครับ
อ่าแล้วมาฝึกกันใหม่เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะคะ
แล้วยุคนี้แรงงานหายากนะฮะ
ใช่ค่ะแรงงานหายากด้วยนะคะเพราะนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญที่เมื่อวานนายจ้างก็พูดคุยกันก็บอกว่าเขาก็ต้องพยายามที่จะรักษาคนงานของเขาเอาไว้
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะเท่าที่เขาจะทำได้ก็ขอให้รัฐช่วยซึ่งรัฐก็ได้ช่วยมาส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็พอใจนะคะ
ครับ
ซึ่งในส่วนของเมื่อกี้ที่ทาง ถามว่า ขาดแคลนแรงงานแล้วจะทำอย่างไร
ครับ
ตอนนี้เราก็มีนโยบายในเรื่องของการที่เราจะ เอ็ม โอ ยู เข้ามานะคะแต่อันนี้เป็นอนาคตนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการจะเข้ามาก็ต้องคลีนนะคะเรื่องของการฉีดวัคซีนนายจ้างก็ต้องดูแลนะคะเรื่องของการกักตัวอะไรต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่ต่อไปในอนาคตคงจะต้องมีการดำเนินการค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับความต้องการแรงงานณขณะนี้ มีมากน้อยขนาดไหนฮะสำหรับภาคของการก่อสร้างเองหรือว่าภาคของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเอง
ขาดแคลนมากนะคะช่วงนี้อย่างที่นำเรียนตั้งแต่แรกไงฮะ
ครับ อืม
อย่างบริษัทก็ง่ายๆเลยก็มีดีมานด์เข้ามาเนี่ยแต่เรายังหาให้ไม่ได้ช่วงนี้นะคะตอนนี้ก็แบบเรียกว่าตะลุมบอลกับเรื่องของแก้ปัญหาเรื่องโควิดไปก่อน
ครับ อืม
แล้วซึ่งอันนี้เป็นเป็นแนวที่เราจะต้องคิดอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการทำให้หาแรงงานเข้ามาเซิร์ฟตลาดให้ได้ค่ะ
ครับและสำหรับการดูแลแรงงานในภาพรวมนะฮะในช่วงของสถานการณ์โควิดแบบนี้หลายคนก็โฟกัสไปที่กลุ่มก้อนของแรงงานเป็นหลักว่าเอ๊ะหนึ่งแหละเขาอาจจะได้รับผลกระทบในการประกอบอาอาชีพต่างๆรายได้ไม่เหมือนเดิมต่างๆในกระทรวงแรงงานมีตัวเลขของคนที่เราดูแลอยู่ในช่วงของการระบาดของโควิดยังไงบ้างฮะ
ค่ะกระทรวงแรงงานเราภารกิจของเราคือดูแลคนงานในระบบนะคะทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ
ครับ
เรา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 เจอกับโควิดมาประมาณสองปีแล้วนะคะ
ครับ
ตั้งแต่แรกเลยก็จะเห็นได้ว่ากระทรวงแรงงานเรามีบทบาทมาโดยตลอด
ครับ
นะคะเอ่อไม่ว่าเรื่องของการลดเงินสมทบนายจ้างลูกจ้างไม่ว่าจะเรื่องของการลดเงินเอ่อเอ่อเอ่อจ่ายเงินชดเชยในกรณีที่รัฐสั่งปิด
ครับ
นะคะและไม่ว่าในเรื่องของเอ่อในส่วนของเนี่ยค่ะในเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็อย่างเนี้ยที่ที่เราเร่งดำเนินการอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้น นอกจากในเรื่องของการเยียวยาการป้องกันแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
กระทรวงแรงงานเรา มีมาตรการเรียกว่าขั้นเบาสุดตั้งแต่แรกเลยในเรื่องของการให้ความรู้
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ค่ะ เรามีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานอยู่ทุกจังหวัด
ครับ
นะคะเรามีสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเรามีจปนะคะเรียกว่าความปลอดภัยประจำของของโรงงานเนี่ยเขาจะเข้าไปดูไปให้ความรู้
อืม ครับ ครับ
เอออย่าเห็นว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลย
ครับ
เออเรื่องของการป้องกันเรื่องของหน้ากากเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะและที่ล่าสุดเนี่ยนะคะที่ชัดเจนที่สุดก็คืออย่างที่เพชรบุรีจำได้ไหมคะว่ามีสถานประกอบการขนาดเป็นหมื่นนะคะที่ติด
ครับ อืม ครับ ครับ
ที่ที่ติดโควิดนะคะพอเกิดที่แห่งนั้นปุ๊บเนี่ยที่แห่งอื่นๆเนี่ยต้องเตรียมการละ
อืม
สวัสดิการจะเข้าไปเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
ดูแลเรื่องมาตรการป้องกัน
ครับ
มีการ checklist ต่างๆสิบกว่าข้อนะคะทำหรือยังอันนี้ทำหรือไม่อะไรเงี้ยและมีการเตรียมการทำ เอฟ คิว
เอฟ คิว คือ
Factory Quarantine
Factory คนนี้ก็คือใช้พื้นที่ของโรงงานในการเป็นที่กักตัวไปเลย
อ่า ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
อืม
เออคือแล้วแต่รูปแบบอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าลูกจ้างเนี่ย
ครับ
พักอยู่ในโรงงานมีหอพักให้
ครับ ครับ
ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าลูกจ้างเนี่ยเดินทางออกข้างนอกไปยัง
อืม เช่นที่พักอยู่อีกจุดหนึ่ง
อ่าอีกจุดหนึ่ง
ครับ
ก็ใช้คำว่า bubble and seal อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทางสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเข้าไปให้ความรู้
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ณปัจจุบันเองโรงงานอุตสาหกรรมบางส่วนก็ยังใช้ Bubble and Seal อยู่
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ประมาณอย่างที่เพชรบุรีเนี่ย
ครับ
สองอาทิตย์ก็ก็เห็นผลนะคะ
อืม
เพราะว่าเ, เราควบคุมดูแลตั้งแต่โรงงานไปถึงที่พัก
ครับ
ตลอดระยะเวลาที่เขาเดินทางไปและกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ก็ได้ผลนะคะก็สามารถ ควบคุมการกระจายการแพร่ระบาดของโรคได้
ครับ
ค่ะอันนี้ก็ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นเนี่ยท่านให้ความสำคัญมากป้องกันไว้ก่อนก่อนที่จะเป็น
ครับ อืม
อยากจะยกตัวอย่างโรงงานแห่งหนึ่งนะคะที่เขาติดก้อนใหญ่เลยอ่ะ
ครับ ครับ
เขาแบบเขาเขาป้องกันอย่างดีเลยแต่รู้ไหมคะจุดเล็กๆเลยที่ที่ติดเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาไปสืบค้นมาแล้วที่กดน้ำ
ครับ จุดไหนฮะ อ๋อ
โรงอาหารที่กดน้ำเอานิ้วไปกดเนี่ย
ครับ คือในตัวโรงงานจริงๆเขาบอกว่ามีมาตรฐานที่ดีมากมี
ดีมากค่ะผ่านโน่นผ่านนี่ผ่านนั่นอ่า
ไอเอสโอมีอะไรต่างๆกว่าจะผ่านแต่ละจุดแต่ละขั้นตอนกันได้
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าที่โรงอาหารมีที่กดน้ำอืม
ไป จุดเดียวกดน้ำเนี่ยค่ะจุดนั้นจุดเดียวอ่ะเกิดขึ้นเริ่มมาที่สองคน
ครับ ก็กลายเป็นสัมผัสที่กดน้ำร่วมกัน แล้วมืออาจจะไปทาน
คือคนงานไปเอามาจากข้างนอก
อืม
เอามาจากตลาดอะไรต่างๆอย่างเช่นแคมป์คนงานก็เช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ ครับ
คนงานสืบค้นมาแล้วคนงานอ่ะไม่ได้ว่าต่างด้าวเอามาเรื่องมา
อืม
ติดมาจากร้านค้า
ครับ
รอบๆนึกออกไหมฮะแคมป์คนงานเนี่ยจะมีร้านค้ารอบๆอ่านั่นแหละค่ะ
อ่า ครับ อาจจะมีตลาดเล็กๆ หรือว่าอะไรย่อมๆที่พวกเขาไปซื้อของกัน
พอติดเข้ามาคนหนึ่งก็จะเริ่มละเพราะอย่างที่บอกว่าวิถีชีวิตหรือบริบทของการดำเนินชีวิตเขาอ่ะ
ครับ ครับ
จะนั่งรวมกันทานข้าวด้วยกันกระติกน้ำใบเดียวร่วมกันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ไปเร็วแล้วเขาก็อยู่กันกลุ่มก้อนใหญ่มันถึงได้ไปปุบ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 เลย
อืม ครับ อืม ครับ และหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเราผ่านพ้นช่วง
ประมาณนั้นนะคะ
สิบห้า วันหรือ สามสิบ วัน เราจะ มีความสร้างความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนที่เขาอยู่รอบๆแคมป์คนงานได้ยังไงฮะว่าคนเหล่านี้ก็คลีนแล้ว
ก็นี่ค่ะย้อนกลับไปเรื่องของการตรวจใช่ไหมคะเรื่องของการฉีดวัคซีน
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ประเมินกันอีกครั้งหนึ่งก็จะมีคณะกรรมการลงไปประเมินว่า
อืม ครับ
อ่ะตรงนี้สภาพเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะเปิดดำเนินการได้แล้ว
ครับ
ก็ทำให้ขออนุมัติเปิดดำเนินการค่ะ
ครับณปัจจุบันมีแรงงานที่ยังไม่เข้ามาอยู่ในระบบกับเราที่ประเมินคร่าวๆพอมีคร่าวๆไหมครับว่ามีมากน้อยแค่ไหนจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีแล้ว
อ่ะ
ที่เราเปิดแรงงานสามสัญชาติให้เขารีบเข้ามาลงทะเบียนแต่ก็
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นค่ะช่วงที่ตอนสมุทรสาครเนี่ย
อ่า ครับ
ก็เราก็เริ่มตอนแรกบอกโอ้มีเป็นล้านพอเอาเข้าจริงแล้วหกแสนกว่าคน
ครับ อ่า
ที่พอหกแสนกว่าคนทำมาทำก็ตอนนี้มีบาง บางคนบอกว่ามีแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายอยู่ในแคมป์
ครับ อืม
เมื่อวานพอคุยกันแล้วเนี่ยคำว่าผิดกฎหมายคือเช่นเปลี่ยนนายจ้าง ยังทำไม่เสร็จ
อ๋อ อาจจะผิดด้วยระเบียบ
ตามมติคอรมอเนี่ยยังทำไม่เสร็จไม่เสร็จเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อ่า ครับ
เขาก็ยื่นตามปกติแล้วแต่ยังไม่ได้ใบใบอนุญาตทำงานเพราะว่าการที่จะได้ใบอนุญาตทำงานจากกรมการจัดหางานเนี่ยต้องผ่านการตรวจโรคตรวจโควิดอะไรก่อนเนี่ยนะคะแล้วพอดีก็มีชุลมุน
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
บุคลากรทางการแพทย์ไม่พอ
อาจจะช่วงของการระบาดรุนแรงขึ้น
ใช่ค่ะ เขาก็เลยงดเรื่องของการตรวจนี้พอไม่ตรวจปุ๊บก็ออกใบอนุญาตไม่ได้
อืมเป็นคล้ายๆกระบวนการทางเอกสารมากกว่าอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
นะฮะเรา ใช่ ไม่ไม่ค่ะ
อ่า
คือคือเป็นเป็นอะไรเป็นระเบียบเลยอะค่ะว่าต้องตรวจโควิดก่อน
อ๋อ ครับมันก็เลยทำให้ไม่สามารถขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องหรือเปลี่ยนนายจ้างได้
นะคะแล้วถึงจะมา อ่า อ่าก็เดี๋ยวก็จะหาวิธีการแก้ไข
อืมแต่ว่าจริงๆกลุ่มก้อนเหล่านี้คือเข้ามาอย่างถูกกฎหมาย
เขาเขาอยู่เขาอยู่อยู่แล้ว
อืม
คนเหล่านี้นะอาจจะเปลี่ยนนายจ้างตรงที่ตอนที่โควิดระบาดและผู้ประกอบการอาจจะเลิกจ้างคือธุรกิจไปไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะลอยเพราะเขาลอยไม่ได้ไงเขาต้องหานายจ้างใหม่
ครับ อืม ครับ อืม
เนี่ยตอนนี้ก็ก็อยู่ในกระบวนการที่จะต้องทำให้ถูกต้องแต่ว่ายังทำไม่เสร็จ
ครับ ครับ
เรียกว่ายังไม่สุดทางนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะอันนี้เราก็ทางรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญแล้วก็เรียกว่าขยายเวลาให้นะตอนนี้ขยายเวลาไปถึงสิบสามกันยายนนะคะที่จะทำให้เสร็จให้เรียบร้อย
ครับ
และตอนนี้ทางกระทรวงแรงงานเราเองเนี่ยก็มีเอ่อเรียกว่าไงชุดเฉพาะกิจที่เข้าไปตรวจแต่ไม่ได้ไปตรวจจับแบบนั้นนะคะ
อืม ครับ ครับ
เราไปตรวจเชิงนิเทศ
อืมยังไงฮะ
ให้ความรู้
อ๋อ
อ่าว่าอันนี้คุณต้องไปทำอะไรต่อไปต้องทำยังไงต่อไป
ครับ
แต่จะจับเฉพาะคนที่มุดดินเข้ามาใหม่อันนี้แหละค่ะจับแน่
อืม
ค่ะแต่ถ้าคนที่อยู่อยู่แล้วเนี่ย
ในอนาคตก็ ครับ
เรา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 อารมณ์อร่วยเราให้ดำเนินการต่อให้ทำให้เสร็จค่ะ
ครับ ก็มีคนบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะรอบที่แล้วก็มีการเอากลับมาขึ้นทะเบียนใหม่รอบนี้ถ้าเกิดในอนาคตจะมีการกลับมาขึ้นทะเบียนใหม่แล้วจะยิ่งเป็นการเปิดช่องให้เขา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ขึ้นทะเบียนใหม่เอาคนที่มีอยู่ค่ะ
ข้ามมุดเข้ามาอีกหรือเปล่า อ่า
ทำให้เข้าสู่ระบบให้ถูกต้อง
ครับ อืม
ถ้าขึ้นทะเบียนใหม่นะคะ ชายแดนรอเป็นเต็มเลยค่ะไม่ได้ค่ะ
อ่า มันจะไม่มีการขึ้นทะเบียนใหม่แต่เป็นคนที่อยู่ในประเทศอยู่แล้ว
ไม่ไม่ใช่ค่ะ ที่อยู่แล้วทำให้ถูกต้องให้เข้าสู่ระบบทำให้ถูกต้องค่ะ
อืม ครับ
ใช้คำนี้ดีกว่าค่ะ
อ่า
ค่ะ
นอกจากกลุ่มก้อนของแคมป์คนงานก่อสร้างยังมีภาคแรงงานอื่นๆที่ได้รับความเดือดร้อนและส่งเสียงสะท้อนมาที่กระทรวงแรงงานเพิ่มเติมไหมฮะ
เอ่อก็ตอนนี้ก็ทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจบริการ
ครับ อ่าร้านอาหารโรงแรม
โรงแรมร้านอาหารนะคะในส่วนนี้ทางกระทรวงแรงงานโดยท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นเนี่ยให้ความสำคัญนะคะเพราะท่านดูแลคนงานเรียกว่าประดุจญาติพี่น้องในครอบครัวนะคะก็อย่างเช่นนะคะเรื่องของเนี่ยอย่างเงี้ยช่วงจะสั่งปิดไม่ให้ทานอาหารในในในร้านเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ทางสมาคมผู้ประกอบการก็ก็ก็ส่งสัญญาณว่าเอ๊ะแล้วเด็กเขาทำยังไง คือคือโดยปริยายเนี่ยเด็กเสิร์ฟเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะเพราะให้ให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวว่าห้ามนั่งทานในร้าน
อืม ครับ ครับ อ่า ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางท่านรัฐมนตรีก็ได้ ให้ความสำคัญแล้วก็ช่วยเหลือไปก็คือสามารถจ่ายได้
ครับ
ถือว่า ถือว่าถูกเหมือนถูกสั่งปิดนะฮะไม่สั่งปิดก็เหมือนสั่งปิด
อืม ครับก็คือเขาขาดรายได้
เพราะว่าเด็กไม่สามารถทำงานได้
อืม
เด็กก็ไม่สามารถทำงานได้ก็แทนที่นายจ้างจะลอยแพเด็กเหล่านั้น
ครับ
ก็ยังยังได้ค่าจ้างครึ่งหนึ่งเขาก็ยังอยู่กันได้เดี๋ยวพอสถานการณ์ดีขึ้นก็กลับมาทำงานตามปกติ
อ่า อย่างพนักงานเสิร์ฟเขาอยู่ในระบบของประกันสังคมไหมฮะ
อยู่ค่ะ
ต้องอยู่อยู่แล้ว
ต้องอยู่ค่ะต้องอยู่ค่ะค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถใช้ช่องทางนี้ในการยื่นขอความช่วยเหลือได้
ใช้ช่องทางนี้ได้ซึ่งเดิมไม่มีไงฮะเดิมต้องต้องรัฐสั่งปิดอย่างเดียว
ครับ อืม
รัฐสั่งปิดร้านอาหารเนี่ยถึงจะจ่ายได้
แต่ณวันนี้เปิดแต่ให้ซื้อกลับบ้าน
ใช้ซื้อกลับบ้านเขาก็ไม่ได้ทำงานไงคะเด็กเสิร์ฟก็ไม่ได้ทำงาน
อ่า อืม
แต่เราให้
ครับ
เราดูในข้อเท็จจริง
ครับ
ว่า เด็กไม่ได้ทำงานก็ถือว่า เขาไม่ได้ทำงานเขาก็จะไม่ได้ได้ค่าจ้างเพราะฉะนั้นก็เหมือนสั่งปิดแหละค่ะ
ครับ ครับอย่างกรณีนี้ลูกจ้างเองหรือว่านายจ้างเองเขาจะติดต่อยังไงฮะในการที่ขอรับความช่วยเหลือตรงนี้
อ๋ออันนี้ จริงๆแล้วทราบกันแล้วนะคะแล้วก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมประจำเขตที่ท่านอยู่
อืม ครับ
อันนี้ฝ่าย เอช อาร์ ของแต่ละบริษัทฝ่ายบุคคลเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มีการประสาน ความร่วมมือกันโดยมาตลอดอยู่แล้วในเรื่องของการ ดำเนินการสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ครับเรียกว่าลูกจ้างทุกรูปแบบจะต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือโดยเฉพาะในช่วงของสถานการณ์โควิด
ใช่ค่ะ
ครับและสำหรับแรงงานไทยล่ะฮะหลายคนก็
เช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าจะเป็นต่างด้าวหรือไทยนะคะ
ครับ อืม
เราดูแลเหมือนกันหมดค่ะ
ครับและอย่างแคมป์คนงานขออนุญาตกลับไปที่แคมป์คนงานก่อนหน้านี้หลายคนก็มองว่าเอ๊ะคนไทยเองบางส่วนและที่อาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่เหมือนกันฮะเราจะมีการดูแลหรือว่าแจ้งเตือนหรือเฝ้าระวังยังไงบ้างฮะ
ก็ถามว่ามีไหมก็คงมีบ้างอะนะคะที่พอรู้อาจจะบางคนก็อาจจะหมดสัญญา
ครับ ครับ
เหมือนที่เราจะดูจากสื่อเนี่ยนะคะบางคนก็หมดสัญญาแล้วจะอยู่ทำไมล่ะเพราะไม่มีค่าจ้างแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อืม
ก็อาจจะมีบางส่วนนะคะที่แต่พอกลับไปบ้านเนี่ยเท่าที่ฉันที่ดิฉันทราบเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดอะค่ะ
ครับ ครับ
ทุกจังหวัดเขาก็กำลังดำเนินการอยู่เหมือนเมื่อปีก่อนเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือเฝ้าระวังในพื้นที่
ครับ
อสมก็ต้องทำงานหนักขึ้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเฝ้าระวังดูว่าเออมีใครเข้ามาในพื้นที่
ครับ ครับ
ต้องมีการกักตัว
อืม
มาตรการก็คงจะเป็นแบบนั้นนะคะเท่าที่ฟังดูจากดูจากจากข้อสั่งการต่างๆนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
รอบนี้ของโครงการก่อสร้างเนี่ยเป็นโครงการก่อสร้างทุกรูปแบบเลยถูกไหมฮะที่จะต้องมีการสั่งปิดเพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถเข้าสู่ช่องทางในการรับความช่วยเหลือของกระทรวงแรงงานในรูปแบบนี้ได้
ใช่ค่ะทั้งหมดค่ะ ได้เหมือนกันหมดค่ะ
ครับ
ก็ทั้งหมดก็สิบจังหวัดด้วยกันนะคะ
อืม
กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็มีสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ ครับแต่อย่างสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะไม่ได้ไม่ได้มีการสั่งปิดเรื่องของแคมป์ก่อสร้าง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะโรงงานต่างๆก็ยังคงเดินเครื่องได้
ค่ะ แต่ยังอยู่ในกลุ่มเป้าหมายเหมือนกันที่เราต้องเฝ้าระวังอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้ามีธุรกิจอะไรที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งนี้ก็สามารถขอความช่วยเหลือได้
ค่ะ อย่าง ค่ะ อย่างสี่จังหวัดนี่ที่สงขลาจะมีมากสุดแต่จังหวัดอื่นๆก็ไม่มากค่ะเป็นแคมป์เล็กๆถ้าพูดถึงเรื่องแคมป์ก่อสร้างอะนะคะ
ครับ อืม ครับ
ยะลาปัตตานีนราธิวาสจะเป็นแคมป์เล็กๆค่ะ
อืม ครับ อืม สุดท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องชาวแรงงานบ้างฮะในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดแบบนี้ฮะ
ค่ะก็ อยากจะนำเรียนนะคะว่า กระทรวงแรงงานโดยการนำของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นเนี่ยนะคะให้ความสำคัญนะคะกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานและก็ผู้ประกอบการนายจ้างลูกจ้างทั้งหมดนะคะก็ อยากจะ ขอความร่วมมือนะคะในเรื่องของการปฏิบัติตนตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดนะคะแล้วก็ ถ้ามีสิ่งใดที่ ยังเป็นข้อสงสัยนะคะและอยากจะให้กระทรวงแรงงานได้ดูแลเนี่ยนะคะเรามีสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกค่ะ
ครับ
สามารถ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
อืม
ติดต่อสอบถามมาได้นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะฟันฝ่าสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะเราจะรอดไปด้วยกันค่ะ
ครับนี่เองก็เป็นมาตรการที่เรียกว่าเอามาช่วยพี่น้องชาวแรงงานนะฮะหลายท่านมีความสำคัญในการเดินหน้าขับเคลื่อนธุรกิจของเรา
ใช่ค่ะ
วันนี้ท่านได้รับผลกระทบเราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลเยียวยาทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อที่จะช่วยกันในการควบคุมยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านเทียนรัตน์นวบวัฒน์นะครับโฆษกกระทรวงแรงงานนะครับขอบคุณครับ